หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าพฤติกรรมของสามแกนนำม็อบราษฎร คุณอานนท์นำพา คุณไม้ภานุพงษ์จาดนอก คุณรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล แถลงการข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบัน สิบ ข้อ บนเวทีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ มาตรา สี่สิบเก้า จึงมีคำสั่งให้แกนนำทั้งสามและองค์กรเครือข่ายเลิกการกระทำดังกล่าว ผลพวงของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ แม้จะไม่มีบทลงโทษที่ชัดเจน แต่คำวินิจฉัยเนี่ยผูกพันไปทุกองค์กรค่ะ จึงมีความเชื่อมโยงไปสู่บทบัญญัติกฎหมายอื่นๆด้วย ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่ออกมาจี้ให้กกต.สอบบรรดานักการเมืองที่ร่วมชุมนุม และพรรคการเมืองที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ซึ่งอาจจะมีความผิดตามกฎหมายอาญาและผิดจริยธรรมของนักการเมือง และคุณณัฐพรโตประยูรค่ะ ก็ออกมาจี้ให้กกต.ดำเนินการยุบพรรคก้าวไกลจากที่เขาได้ยื่นคำร้องเอาไว้นะคะ โดยอ้างว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถที่จะเอาผิดกับพรรคก้าวไกลได้ โดยมีหลักฐานที่อ้างว่านะคะพรรคก้าวไกลสนับสนุนทางการเงิน และการประกันตัวกับผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ ซึ่งคุณณัฐพรนะคะก็เป็นคนเดียวกันกับที่เคยยื่นคำร้องเพื่อเอาผิดกับสามแกนนำม็อบราษฎรต่อศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีการมองกันไปว่าผลพวงจากคดีล้มล้างการปกครองนี้นะคะ จะส่งผลถึงกระบวนการล่ารายชื่อเพื่อยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ รวมทั้งนะคะก็มีการวิเคราะห์กันไปค่ะว่าสองพรรคการเมืองค่ะ มีความสุ่มเสี่ยงที่จะถูกยุบพรรค รวมทั้งนักการเมืองนะคะ ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหลายๆทีเดียวค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่จะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเนี่ยได้ออกมานะคะระบุว่าการปิดประตูปฏิรูปสถาบันจะเกิดสงครามกลางเมืองค่ะ และหลังจากมีคำวินิจฉัยนะคะคุณปิยบุตรก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยค่ะพร้อมทั้งสนับสนุนให้กลุ่มคณะราษฎรนะคะต่อสู้ต่อไปค่ะซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้มีการจับตากันว่าการเมืองบนท้องถนนจะมีความเคลื่อนไหวที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นหรือไม่ค่ะต้องติดตามค่ะ